สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ Google Sheet ในการนับวันนะครับ ว่าจากวันที่เริ่มต้นถึงวันที่จบงานที่ต้องการเป็นยังไงครับ เราก็ต้องสร้าง format วันที่ต้องการแบบอย่างเช่น วันที่ 1 ตามด้วยปีครับ แบบนี้ครับ แล้วถ้าทำถูกเราก็จะมีแบบformat วันปฏิทินให้เลือกแบบนี้นั่นเองครับผม แล้วก็วันถึงวันที่ต้องการนะครับ แบบนี้ครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วครับ จะมีวันแบบนี้เลือกอันนี้ครับ แล้วก็จำนวนวันนะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า network day ครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ให้คลิกวันเริ่มต้น แล้วก็คอมมา แล้วก็วันที่สิ้นสุดครับ แล้วกด enter เลยครับ แล้วก็กด auto fill ให้เรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ถ้าเราอยากรู้ว่าถ้ามีวันหยุดด้วยล่ะ เราก็ลองใส่วันหยุดเข้าไปครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่คอมมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกวันหยุดครับ แล้วก็ enter ครับ แต่แล้วก็ถ้าเราอยากบังคับว่าให้เอาค่าจากตรงนี้เท่านั้นนะครับ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายดอลลาร์ด้วยครับ แบบนี้ครับผม แล้วก็ลากคลุมเหมือนเดิมครับ แบบนี้ครับผม ขอบคุณครับ